Y
กำลังสองกำลังสอง
กำลังสอง บวก25
บวก25อ่ะเธอต้องจัดตัวนี้ก่อนให้เป็นอะไรคะเป็นกำลังสองให้ได้ก่อนคืออะไรกำลังสองคะ
Y ยกกำลังสอง
นี่25น่ะคืออะไรกำลังสอง
ห้า
5กำลังสองมาจัดใหม่นะคะ
ห้าห้า25
y กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองบวกสองหน้าหลังอ่ะเราเห็นหน้าแล้วเราเห็นหลังแล้วสองหน้าคือ y กำลังสองหลังคือห้า ใช่ไหมคะแล้วก็บวก5กำลังสองอันนี้คือจากรูปนี้ลงมา พอจากรูปนี้ลงมาปุ๊บเธอเห็นหรือยังเห็นอะไร ตัวนี้คูณเข้าไปค่ะ2คูณ5ได้อะไรคะ ได้10ใช่ไหมคะ2คูณ5ได้10 10ซึ่งเดิมมันเป็น6จาก6แปลว่าเราเพิ่มมาเท่าไหร่ เพิ่มมาอีก4ใช่ไหม ใช่ไหมคะเราเพิ่มมาอีก4แปลว่าตัวหลังเราต้องลบออกเท่าไหร่คะ ลบอีก4ก็เลยได้เท่ากับ y กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2บวกด้วย10 y กำลัง2บวก5กำลัง2แล้วก็ลบออก4 y กำลัง2เมื่อกี้เราเพิ่มมาจากตัวเนี้ย6 6แล้วบวกมาเพิ่ม10แปลว่าเราบวกอีก4ใช่ไหมคะพอบวกอีก4ปุ๊บข้างหลังก็ต้องลบออกอีก4เพื่อให้มันได้อยู่ในรูปของตัวเดิม นะคะพอเราลบออกอีก4ปุ๊บมาจากใหม่ตัวนี้คือกำลังสองสมบูรณ์ ใช่ไหมคะตัวนี้คือกำลังสองสมบูรณ์ยาวๆเนี่ยพอยาวๆเนี่ยจัดออกมาได้วงเล็บหนึ่งคืออะไรกำลังสองคะ y กำลังสอง บวก5ยกกำลังทั้งหมดยกกำลังสอง ใช่ไหมคะอันนี้คือกำลังสองสมบูรณ์เมื่อเราหกมาเป็นวงเล็บเดียวมันก็จะยกกำลังสองแล้วก็ลบด้วย ตัวนี้คือ4เนี่ยคือกำลังสองคืออะไรคะ2กำลัง
สองกำลังสอง
สอง y กำลังสองดังนั้นได้ด้วยกันเป็น 2y กำลังสอง นะคะพอได้อย่างนี้ปุ๊บตัวหน้าพจน์หน้าของกำลัง สองแล้วก็พจน์หลังนะคะของผลต่างกำลังสองใช่ไหมคะอันนี้คือพจน์หน้านี่คือพจน์หลังครูขีดเส้นใต้ไว้เลยนี่คือพจน์หน้านะอันนี้คือพจน์หลังนะเวลาเราเอามาใส่วงเล็บมันจะได้ง่ายนะคะพอเอามาใส่วงเล็บสองวงเล็บก็เลยได้เป็นอะไรกับอะไรคะ ได้เป็นอะไร ไล่มาพจน์หน้าคือ y กำลังสองบวก5ใส่เข้าไป y กำลังสองบวก5แล้วก็ วงเล็บแรกต้องเป็น บวก บวกอะไรคะ
บวก
2y เราเห็นอยู่บนหลังคือ 2y นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ y กำลังสองบวก5ลบ 2y พอได้ 2y แบบนี้แล้วเราต้องมาจัดเรียงดีกรีของ ตัวแปรนะคะ ก็คือเรียงจากมากไปหาน้อย ก็เลยได้อะไรคะ
y กำลัง
ได้ y กำลังสองบวก 2y บวก5นะคะ อีกวงเล็บ